เวลา 11:38 นาทีสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันในการนี้พระราชทานซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ coding และภาพพิมพ์กราฟิกแก่โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลา โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทราโอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ coding และภาพพิมพ์กราฟิกและภาพที่พระราชทานให้แก่โรงเรียน 3 แห่งซึ่งจะเป็นคู่มือหลักสูตรศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยีสำหรับใช้ในการเรียนการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนโดยนักเรียนสามารถนำผลงานที่ออกแบบมาใส่ในโปรแกรมซอฟต์แวร์นี้ผ่านเครื่อง 3D Printing เพื่อนำไปออกแบบเป็นชิ้นงานจริงเป็นการเชื่อมโยงศิลปะกับเทคโนโลยีส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนสู่การประกอบวิชาชีพต่อไปในอนาคต จากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมของมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2563 ปัจจุบันมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์มอบทุนการศึกษาแก่ผู้ได้รับการคัดเลือกจำนวน 2 คนในหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตวิจัยและสร้างสรรค์แขนงวิชาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา โดยผู้รับทุนจะไปศึกษาอบรมที่ University of Music and Performance Arts เวียนนาออสเตรียด้านดับเบิลเบสและกิจกรรมศิลปะ Art Exchange 2020 Online Exhibition มูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้พระราชทานเงินจากผู้ถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลกับเงินรางวัลที่ทรงได้รับจากการถวายรางวัลศิลปาธร สาขาศิลปะการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับประจำปี 2561 มีพระประสงค์เพื่อพระราชทานทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีขออภัยค่ะระดับปริญญาโทและปริญญาเอกหรือประกาศนียบัตรทางด้านศิลปะเฉพาะทางให้กับผู้เรียนศิลปะในสาขาต่างๆตลอดจนจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆเพื่อสร้างสรรค์พัฒนาผลงาน รวมทั้งมอบรางวัลแก่ผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะเพื่อให้ผู้มีความรู้นำผลงานด้านศิลปะมาพัฒนาสร้างสรรค์ประโยชน์ด้านการพัฒนาชุมชนสร้างงานสร้างรายได้เป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เวลา 13:39 นาทีเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์นายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิ อธิการบดี รองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี และคณะผู้บริหาร คณาจารย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เฝ้าถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่น ประจำปีการศึกษา 2562